ถ้าก็เหมือนกับนอน
ให้น้องจับนะให้น้องจับนะ
เหมือนกับนอนอ่ะเวลานอนห้ามนอนขอบต้องนอนกลาง ใช่
เลย
อันนั้นโรงแรมชมจันทร์ใช่ไหม
ใช่โรงแรมชมจันทร์
ชมจันทร์
อืมโฟโต้ไอดิน ระวังน้องเด้อ
เวลา
ระวังน้องให้น้องจับด้วยเนอะ
เวลาจับก็เดี๋ยวตกที่ข้างๆ
อืมตกลงตุ้มเลย
ต้องนั่งกลางอ่ะถึงไม่ตกอันนี้เขานั่งทางนี้เป็นไรจับดิจับอาจารย์จับดิ อาจารย์จับ เอาเราดีโอมาปล่อยน้ำได้
ปล่อย
ปล่อยที่ไปให้เราดีโอ
มีมีมี crocodile ที่นี่เยอะ
ไป
อืม
ฮะ
ๆมี crocodile เยอะ
มีจระเข้
โอ้ยมีที่ไหน
ๆมา
มีจระเข้ไหม
มีแต่ฉลามเหรอ
กำปง If you have accident like this, boom, tac, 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 tac,
อ๋อบ้าน อ๋อ
โอ้ยลุก
tac. Finish.
ลุกนาวอยู่ไม่เห็นลุกเห็นไหม
Beautiful, no?
เห็นไหม
Yeah, I see already.
Yeah, I see they are
They, they must finish or not?
Yeah.
Because they not finish, no? ปัจจัยน่ากลัวที่นู้น Also มีวัดสวยที่นู่นไม่ไม่วัด
ที่นู่นเขาสร้างเป็นอะไร ที่นู่นเขาสร้างเป็นอะไร
สวยมาก
ไม่ใช่ที่นี่วัดวัดสวยๆอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
First, what the name? The three, the three, the
วัดไม้อ่ะพี่วิทย์ ที่
ไอ
three, three what?
นู่นนู่นนู่นยูลุกนู่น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 
ปราสาทสัจธรรม ปราสาทสัจธรรม
วัดสวยๆนู่นนู่นเห็นไหม
ว่าสวยๆเห็นไหม
ยู
อ่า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 
อ่า
สวยมากไม่ไม่ไม่เยอะ
ใช่
เออ
ใช่
ๆสวยมาก
ชิค
เขาเรียกว่าปราสาทสัจธรรม
เย่
I want to go you not bring me or
พูดมันก็ไม่พูดไม่
I ไม่ bring I
นี่
มาเหรอ
มีโทรศัพท์
แม่พี่พี่กุญแจรถอยู่ไหน
แกรถอะไร
กุญแจรถพี่ไปเชื่อมข้าวอ่ะ
แกเราซื้อข้าวไหน
รถเหลืองอ่ะน้องไม่น้องจะไปทำงาน
อยู่ในห้องแขวนอยู่ข้างประ
แขวนอยู่ตรงประตูในห้องอ่ะลูก
เออที่เดิมมันนั่นน่ะ
เข้าไปดูดิมีไหม
น้ำลงนี่
พอดีแม่มาลอยอังคารแม่ขอไอ้ไอ้แคนไป เสร็จแล้วใช่ไหมน้องแคนไปทำงานอยู่เหรอ เอาเหรอไหวไหมน่ะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวไปก็ให้มันกินยาอีกทีนึง
อ้อมจอดตลอดแนวเจอ ที่นี่ทำไมเขาไม่ทำใหม่
อ่ะ
ทำไมเขาไม่ทำใหม่ใหม่
ก็ยังไม่ทำมั้ง โอ้เยอะมากเลย แล้วจะมีแต่ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยทั้งนั้นเลยวัว วัว
วัวเยอะมากเลยอ่ะ
เขาเอามาถวายเหรอ
เขาถ่ายชีวิตมา
อ๋อถ่ายชีวิตมา
ไถ่ชีวิตโคมา
อ๋อมีลูกด้วย
Ah, guarda che piccolino, guarda.
อุ้ย น่ารัก
โอ้แต่ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะ
ไถ่ชีวิตเริ่มต้น ตัวเท่าไหร่
ก็แล้วแต่
หรอ
อืมวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน
ตัวน้อย
ฮะ
เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ผมไม่รู้เหมือนกัน
ตัวมัน
อ๋อ
ถ้าอยากไถ่นี่ต้องไป
อาจจะเป็นเป็น
ต้องไป
ก็ไปที่ไอไอที่มันจะมีงานวัดอะเนาะ
ติดต่อที่ไหน
Ciao Mauro, ciao, ciao, ciao.
ทำบุญร่วมด้วยได้ก็ได้ครับงบเราไม่ถึงงบเราไม่พอเราก็ทำบุญร่วม
อ่าแล้วก็ทำบุญร่วมกับทางวัดไง
เออ
ร่วม
เห็นไหมตามตามตาม
หรือว่าเราร่วมร่วม
Ciao Filippo, ciao, ciao.
ว่า
คุณ
มีชาวแรงกว่าอีก
ชาวเขาไม่ได้ชาวแรงกว่าอีกนะ
มีชาวเช้าเช้าสามรอบได้นะ
ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ
โมไม่ ห้องน้ำ
พวกกู
ครับ
อยู่
รถของ
นี่วัดสวย
อ่ะเดี๋ยว
วัดสวยวัดสวย
ไอ้ทอยเล็ต เดี๋ยวไปทำ
วัดสวย
ทาน
Attenzione.
วัดสวย
Arriva.
จอด
อ๋อครับ
โอเค
จอ
อันนี้อันนี้เอาไป
อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปเก็บ
อ๋อ วัดสวยวัดสวย
พี่มียี่สิบไหมเอาใส่ตู้ให้หน่อย มีไหม
น่าจะมี
ยี่สิบบาทเอาไป
Minchia che sto coglione due quaranta, madonna.
สวย ดูดิ สวยมาก สวยมากสวยมากด้านหลังนั่นก็สวย นู่นด้านหลังนั่นก็สวย สวยดี